อาหรับนี่เปรียบเทียบฮิมาร์เนี่ยเหมือนกับอะไรเวลาคนโง่ คนคนที่แบกตำรา นะแบกตำราหรือมี เหมือนกับกัลฮิมาร์ยะฮมิลุอัสฟารอ เหมือนกับพวกอะไรพวกอาห์ลุลกิตาบในอดีตที่อัลเลาะห์ตะอาลาบอกมาในซูเราะตุลจุมอะห์ใช่ไหมมาซะลุลลซีนะฮุมมิลุตเตารอตะตะฟัดดะลู ยาอิลยาส อิจลิส มาซะลุลลซีนะฮุมมิลุตเตารอตะอุปมาของคนที่ได้คัมภีร์เตารอตมา ซุมมะลัมยะฮมิลูฮะได้มาแต่เป็นไงไม่ได้เอามาใช้เอามาปฏิบัติอะไรเลย นะ กัลฮิมารุยะฮมิลุอัสฟารอเราบอกพวกนี้เหมือนกะลาที่แบกหนังสือ ลาโอ้บรรทุกหนังสือมาเต็มเลยแต่มันรู้ไหมว่ามันมีค่าอะไรไหมไม่รู้ลาไม่รู้อะไร ก็เหมือนพวกอาห์ลุลกิตาบ คือพวกที่ได้คัมภีร์มาก่อนได้คัมภีร์เตารอต พวกยะฮูด ได้คัมภีร์มาหรืออินญีลก็แล้วแต่หรือใครก็แล้วแต่ เสร็จแล้วไม่ได้ปฏิบัติตามนั้นก็เหมือนคนที่เป็นไงพวกลาแบกหนังสือ ก็เปรียบได้ว่าคนที่เป็นมุสลิมก็เป็นไง อ่า เราเปรียบเทียบพวกบานูอิสราเอลหรือพวกอาห์ลุลกิตาบ แต่ว่าจริงๆแล้ว ที่เป็นนัยยะก็คือว่าคนที่เป็นมุสลิมก็ต้องมาดู
อาจารย์คะแล้วพวกที่เขานับถือพวกสองคัมภีร์เนี่ย เขาใช้แบบทางของอิสลามหรือว่าใช้เป็นยังไงของ
คัมภีร์อ่ะ
เออ
เขามีคัมภีร์ของเขา
สองคัมภีร์ ใช้ใช้แบบของเขาใช่ไหม
ใช้ของเขาแต่เป็นคัมภีร์ที่ถูกสังคายนาเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้ว
เคยอ่านในหนังสือเขาบอกว่าจะมีเอ่อ สายที่เขาเป็นสายบริสุทธิ์สำหรับคัมภีร์โดยตรงที่ได้รับครั้งแรกนะ
ก็ก็มีมีอยู่บ้างมีอยู่บ้างแต่ว่าก็ไม่นั่นแหละแม้แต่ภาษาอาหรับคัมภีร์อย่างกับคัมภีร์ไบเบิลเนี่ย ฉบับที่เขียนภาษาอาหรับก็มี แต่ว่าไม่ใช่ของแท้แล้วถูกถูกเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้ว
แต่แต่ที่ที่ไปที่ ที่เยรูซาเล็มนะคะ ทำไมเขาอยู่กันในโซนเดียวทั้งหมดทั้งกรีกทั้ง ทั้งมุสลิมทั้ง
อ่าเพราะว่ามันเป็นดินแดนที่ว่าที่ว่าชนกันอยู่ที่นั่น
เนี่ยมันจะ มันไม่ไกลมันไม่ไกลกันเลยไงอย่างเราเข้าไปดูของนบีมูซาเนี่ยนะที่เป็น
ใช่ใช่
เขาเป็นลาน
ใช่
เสร็จแล้วเราก็ไปดูของ นบีอีซามันก็ไม่ไม่ไม่ไกลกัน
ใช่ใช่ ใช่เพราะว่าท่านนบีอีซาก็เกิดที่นั่น เกิดที่เบธเลเฮมใช่ไหมไบตุลลาห์ ก็ใกล้ๆกัน ก็เลยกลายเป็นแดนที่ว่าแย่งชิงกัน
โอ้ยตอนไปละหมาด
แย่ง แย่งชิงกัน
ตอนไปละหมาดที่ที่อักซอปืนก็ยิง จะกลับบ้านได้หรือเปล่า
อ๋อดีไปอักซอมาแล้วมาชาอัลลอฮ์
เสียว
ใช่ไหม
เสียวมาก
ไปก็ไปละหมาดที่นั่นใช่ไหมนบีบอกว่าใครไปละหมาดที่มัสยิดอักซอ
ขาดหมูสูงเลย
ได้กี่เท่า ห้าร้อยถ้าละหมาดที่ฮารอมเท่าไหร่ หนึ่งแสนที่มัสยิดนบี หนึ่งพันนะดีกว่าที่อื่นหนึ่งพันเท่าละหมาดที่อักซอห้าร้อยเท่า
โอ้ยอย่างนั้นคนที่อยู่ที่นู่นก็สบายเลยได้ผลบุญไปเพียบเลย
มาชาอัลลอฮ์ซาลิกะฟัดลุลลอฮิยุตีฮิมัยยะชา นั่นก็เป็นอะไร
แต่เขา แต่เขาแต่ถ้า
เป็นความประเสริฐที่อัลลอฮ์ตะอาลาให้
ก็คน
แต่ว่า ถ้าทำชั่วนะ
อืม
มากเลย
ดับเบิลเหมือนกันนะ เพราะว่าตอนคุณได้เยอะก็ต้องได้เยอะแต่เวลาคุณเสียคุณก็ต้องเสียเยอะเหมือนกัน เพราะนั้นบัยตุลฮารอมเพราะนั้น ในในในเขตฮารามไปดูในรายงานซอฮาบะห์จำนวนมากไม่อยากอยู่ไปไปตะวาฟไปทำอุมเราะห์เสร็จแล้วก็ออก กลัวว่าจะไปทำอะไร
ทำ
ในสิ่งที่เป็นความผิด
แต่ที่เขาที่ที่ที่สอบถามที่เขาเป็น ที่เขาเป็นคนพื้นเมืองเนี่ยนะ เอ่อเขาจะบอกว่าเขาเป็น อะไรอะพวก เขาเรียกเขาเรียก มันคืออะไรอะ
ปาเลสไตน์
เออปาเลสไตน์เขาเขาจะบอกว่าเขาเป็นปาเลสไตน์
อ๋อ
ปาเลสไตน์เขาไม่ได้เป็นปาเลสไตน์ปาเลสไตน์ปาเลสไตน์
ปาเลสไตน์ อ่า
แต่เขามีอะไรกลมๆมาอาจารย์ เวลาเขาไปอยู่เขามีอะไรกลมๆตั้ง
ดินเหรอ
เป็นอะไรไม่รู้
ถ้าอย่างนั้นพวกชีอะห์เลยมั้ง
ไม่รู้อ่ะ
แต่พวกชีอะห์ก็ต้องสุญูดบนหิน หินที่มาจากกัรบาลา
เออเห็นเขามีเราก็ยังงง
เพราะเพราะเขาเขาบอกว่าคือที่กัรบาลาเนี่ยท่านฮุเซน ฮุเซนบินอบีตอลิบเออ บินอาลีบินอบีตอลิบ ถูกฆ่าตายในวันเอ่อใน ในเดือนมุฮัรรอม ปีฮิจเราะห์ศักราชที่หกสิบ
แล้วอย่างนี้ยังเข้าข่ายเสรีคะที่เอาไอ้ตัวเนี้ย
ก็
มามายึดด้วย
ถ้าแน่นอนแต่เขาเอติกอดว่าสุญูดเนี่ยเพื่อเพื่อฮุเซนก็ท่านฮุเซนก็เป็นชีริกแน่
อาจารย์แล้วทำไมเวลาเขาละหมาดนะคะมีหน้าขา
ก็ ก็เพราะเขาไม่ตามซุนนะห์
แล้วเขาเข้าไปในมัสยิดฮารอมได้เหรอคะถ้าเขาเป็นคนชีอะห์
ก็ก็ทำยังไงก็จะไปห้ามยังไง
คือคือมันมีเพศภัยอะไรแต่ว่าเป็นส่วน
คือเรื่อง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 จะไปจำกัดทางการเขาก็ไม่อยากแต่ว่าถ้าเขาเห็นมากเขาก็เขาคงห้าม
อ๋อ
แต่ว่าถ้าท่านไปทำส่วนตัวไปทำส่วนตัว เขาจะไปห้ามอะไรได้
ในฮารอมก็มี
มีเยอะ
ในนี่ก็มี
มีเยอะ
อืม
มีเยอะ
แต่เราก็สงสัยไอ้มุมมัสยิดที่ อันนั้นแล้วอัลเลาะห์น่าจะ <laughs> ช่วย
ก็ดีไงเราให้เราเห็นไง
ช่วยเหลือ เออ
เราให้เราเห็น
ทำไมมันแปลกๆเยอะ
ว่าคนที่คนที่มันคิดร้ายเนี่ยมันก็ก็มีอยู่ตลอด
พี่ยังงงๆเลยว่าศาสนามุสลิมเหมือนกันพี่ยังทำไม่เหมือนกันเลยอะ
ใช่ก็ต้องไปดูว่าต้นแบบใครใกล้เคียงต้นแบบมากที่สุด
ต้องห้าครับ
มันก็ต้องมีตัวตัดสินอยู่ นะ อ่าไม่เป็นไร มาว่าของเราต่ออ้าวซอนาอัลนัจจารุกุรซียันซอนายัสนาอูแปลว่า
ต่อนะ
ทำ ซอนายัสนาอู ทำ
ต่อนะอู้เนี่ย
ซอนาอัลนัจจารุนัจจาคือช่างไม้ ช่างไม้ได้ทำอะไรกุรซียันได้ทำเก้าอี้ตัวหนึ่ง
กุรซี
กุรซียัน
กุรซี กุรซี
ซอนา ฟิอะไรซอนา
มา
ฟิมาดีฟิลุมาดินอันนัจจาเป็นฟาอิลุนมาระ
มาดี มา
มาฟัวกุรซียันเป็นมัฟอูลุนบิฮิมันซูบุนทีนี้เราจะสังเกตว่าทำไมตรงนี้เป็นกุรซียันน่ะ
นั่นน่ะสิ
ใครตอบครูได้เนี่ย
กูเลยที่เก้าอี้
เวน
จำ
ไอ้นะกอลัมอ่าฮะดะกอลัม ซอนาอันนัจจารุ
ภาษา
กุรซี
จำเนี่ย
สี่ไม่ต้องยัน
ภาษาไทยนะภาษาอาหรับจำ
ไม่ต้องยัน กุรซี กุรซียันมีหลายตัว
ใครจำได้ภาษาอังกฤษอย่าจำแต่เข้าใจ
ทำ
แต่ถ้า
ซอนันนัจจาช่างไม้กุรซียันทำไมเป็นกุรซียันอ่ะ เพราะไม่มีอะไร
ไม่มีประธาน
นี่ไงประธานอยู่นี่นัจจาเป็นคนทำอยู่นี่
อ๋อ ลิฟลาม
เออเพราะมันไม่มีอลิฟลามเขาไม่ใส่อลิฟลามมา เลยเป็นกุรซียันใส่ตันวีนได้ แต่ถ้าเกิดว่าเขาใส่อลิฟลามมาให้ ต้องเป็นอัลอะไร
อัลกุรซี
อัลกุรซียะ
อ๋อ
ต้องเติมอาลีฟด้วยเหรอครับอาจารย์
อัลกุรส อะ
ต้องเติมอาลีฟข้างหลังด้วยเหรอ
อ่า นั่นนะ
กุรกุรซียันเติมอาลีฟข้างหลัง ข้างหลังยา
อ่าใช่เลย เป็นมัฟอูลุบิฮิ เพราะเสียงอันไงเสียงอันมัดขึ้นไป
สามารถใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ครับ
ใช่แล้วแต่ แล้วแต่เป็นการเหมือนกับประโยคที่การต้องต้องต้องการจะเจาะจงสมมติเราบอกว่าซอนาอัลนัจจารุ ช่างไม้คนนั้นได้ทำ เก้าอี้ตัวนั้น
อันนี้ต้องเติม
มีอลิฟลาม อ่าเหมือนกับมีเดอะอยู่ข้างหน้าภาษาอังกฤษ
อ๋อเดี๋ยว
อ่า
เจาะจง
ต้องพูดอย่างนี้เข้าใจ
อะไรอย่างเงี้ย
เจาะจง
ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่ว่าถ้าบอกว่ากุรซียัน
โอโรซียัน
ทำเก้าอี้เฉย
ตัวไหนก็ไม่รู้
เก้าอี้ตัวหนึ่ง
ๆไม่ใช่ตัวนั้น
อ่า บอกจาอารอจุลุน ชายคนหนึ่ง
วันอะไรปวดหัว
จาอารจุลุนอิลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีชายคนหนึ่งมาหานบีไม่บอกชื่อ จาอารอบียุนมีอาหรับบ้านนอกมา เขาว่าแปลกันอาหรับบ้านนอก ใช่ไหมอาหรับชนบท นะ ไม่บอก แต่ถ้าบอกว่าจาอัรรจุลุ
ยาอาสอยู
ชายคนนั้น
ผู้ชายมา
แสดงว่าเรื่องนี้บางทีอาจจะมีเรื่องเข้าโครงมาก่อนหน้า รู้กันแล้วว่าชายคนนั้นคือใครเขาไม่ต้องการจะเอ่ยชื่อแล้วเขาบอกฟะกอละ ฟะกอละรอจุลชายคนนั้นก็เลยพูดว่า เป็นที่รู้กันมีประโยคมาก่อนหน้า อันนี้เป็นเรื่องของภาษาเทคนิคในการใช้คำแต่ให้รู้ว่าเออเอ๊ะทำไมไม่เป็นตรงนี้ไม่เป็นกุรซียะ เพราะว่ามันไม่มีอลิฟลามเลยอ่านกุรซียะได้ อ่าต่อไป รอมาอัสรอมาซอยาดูอัชชบะกะตะ ทำนี่แหละทำแบบฝึกหัดเยอะๆเลยนะสูตรเลยนะนาฮูเนี่ยวิชาหลักภาษาเนี่ย ทำแบบฝึกหัดเยอะๆเก่ง
ทำยังไงอาจารย์ก็มีดูอย่างนี้แล้วจะทำยังไงที่บ้าน
นี่แหละ นั่งนั่งมองให้ออกว่ามันตรงไหนเป็นเฟียมาดีเฟียมูดอระฟาแอนมาฟูล อ่าเนี่ยเราวนไปวนมาเดี๋ยวเก่ง
ในเรื่องมาดีมันคืออะไรอะต้องจำ
นะ
จำ
รอมาแปลว่าขว้างหรือโยน
อดีต
รอมายัรมีรอมยุน
ต้องมีนั่งจำก่อนว่าไหนเป็นอดีต
เวลาเราไปฮัจญ์ไปทำอะไร
ขว้าง
ขว้างเสาหิน
อาจารย์คะดูอาขว้างเสาหินนี่คืออะไร
ดูอาขว้างเสาหิน
ฉันน่ะจำไม่ถูกเลย ฉันรออินนั่นรอฮาวะอาซอบิลีจำ
บิสมิลลาห์
ลูกสุดท้ายเลยอาจารย์ตื่นเต้นมากไม่รู้จะผิดหรือเปล่า
ขว้างไป ไม่เป็นไรหรอกนะเพราะว่าดูอาดูอาเนี่ยมันก็ไม่ได้เอ่อ
บิสมิลลาห์ก็ฟังไปแล้วใช่ตอนส่วนใหญ่
อ่า
นั่นแหละโอ้โหกลัวมากตกใจมากันเป็นชุดอัลลอฮ์อินนัลลอฮ์วะอาซอบิลี จบด้วยบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมเป็นสุดท้ายพอดี
อ่ารอมาอัสซอยาดูซอยาคืออะไร hunter นักล่า
นักล่า
ซอยาคือนายพราน
ในพราน
ซอดะ ยาซีดู รอมาอัสซอยาดู
ในพรานว่า
นะ อัชชะบะกะคือตะข่ายหรือแห
โยนตะข่าย
อ่าโยนตะข่ายโยนหรือขว้างตะข่ายเอ๊ะมันยังไงโยนขว้างตะข่าย ก็ต้องบอกว่า
เวียง
ทอดแหเหวี่ยงแห อ่าภาษาก็ต้องแปลอย่างนั้น
มากรอบมาก
เวลาแปลรวมเวลาเราอ่านศัพท์แต่ละคำเรามาขว้างโยน
เรามา
อ่าซอยา อ่านายพรานชบะกะคืออะไรตะข่าย หรือแห นะ อ่ารอมาเป็นเฟียอะไรเฟียลุมาดีส่วนส่วนมากเขาจะเขาจะยกตัวอย่างเฟียมาดีมาซอยยาเป็นฟาเอลมัรฟู
مرفوع
ชาบกาเป็นมาฟูลุนบิฮี อ่าข้อเจ็ดตอบะคอตอัลมารอะตุตออามาตอบะคอตแปลว่าอะไร ทำอาหารตอบ นะ ตอบบะ ตอบบะแปลว่าพ่อครัว อ่าตอบะข้อ
เป็นปลา
ตอบบะมัตบักแปลว่าครัวห้องครัว ฟิลมัตบัค ตอบะข้อ อ่าตอบะข้อยัตบะคู
ข้อ ตัวข้อแปลว่าอะไรตัวข้อ
นะ อ่า
ตัวข้อเฉยๆเอาก็ขอ
มัตบัค
เออเอามีตาใช่ไหม
อ่ามัตบัคแปลว่าห้องครัว อ่าแล้วก็ตอบบาคุน อ่าพ่อครัว
มีตา
เป็นพวกเชฟพวกเชฟ
ต่ออ้า
มัตบะ
เชฟ
ทำอาหาร ผู้หญิงทำครัว
ตอบะคอตอัลมารอะตุเห็นไหมตอบะคอพอฟาแอนเป็นอะไรเป็นผู้หญิงมีตาแอบเข้ามาอีกแล้ว เขาเรียกตาอะไร ตาตานีสอัสซากินะอ่าตาที่แต่เดิมเป็นอะไรสุกูล
ตา นี้
อ่าตอบะคอต
อันนี้เนี่ย
เวลาเราอ่านถ้าเราอ่านไปติดกันนะตอบะคอตอัลมารอะตุอัตตออามา แต่เวลาอ่านติดกันตอบะคอติลมารอะตุ อุตตออามา ได้ไหม
กิน
ตาตานิสอัสซากินะ
ต่ออ้ามอาหาร
อ่าข้อแปดอับซาระ
สะ
อับซาระรจุลุลฮิลาละ ชายคนนั้น
ฮิลาล
เห็นด้วยตาใด บัศร
ไม่เป็นไรไม่
ด้วยตาเปล่าอัลฮิลาละ
จันเชียว
จันอะไร
เดือนเสี้ยว
เอเซล
จันเสี้ยว จันนี่นะดวงจันทร์เขาก็มีคำ นะฮิลาล ฮิลาลเดือนอะไร
เดือน
เดือนเสี้ยว บัดรุน
โรจูโรจูรุน โรจูชา
บัดรุนจันอะไร
ชาโบนะ
บัดรีบัดรีจันเพนนะ
จันเพน และมีมุฮัก
อันนี้เห็น
จันแรม
อันนี้ เราอยู่บนแปลว่าชาโบนะ
มีอะไรอีกไหมเนี่ยดวงจันทร์เนี่ย
อัลลอฮ์ดูอัลลอฮ์ดู
จันแรมจัน
อัลลอฮ์ดู
อ่าก็มาดวงจันทร์ทั่วๆไปก็มารุนดวงจันทร์
ชา ชาโบนะ
แล้วจันมืดเหรออาจารย์
มีน้ำมีน้ำ
มุฮักเนี่ย
ดูมีน้ำ
ใช่จันเสี้ยวมันเสี้ยวนะแต่จันมืดไปเลย
ก็มารุน ฮัลโหล
เออ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์
อะไรจันแรมอะไรฮะ
ไม่ว่างเลยครับกำลังสอนหนังสืออยู่ครับ
ตาเหรอ
เออสลาม
ฮารุนเหรอ
มูฮานุน
จันจันจัน
มูฮานุน
จันแรมอะไร
สิบห้าสิบจันแรมสิบห้าค่ำ
มูฮานุน
ไม่ใช่ภาษาอาหรับอ่านไงฮะ
เรียกจันแรม
นุนครับ
ฮะ
มูฮา
มูฮานุน
มูฮารุนเหรอฮะ
มหากุลประกอบ
มูฮากุน
อ๋อมูฮากุนมูฮา
โอ้
ไปเขียนตวัดหางซะแล้ว หมูฮานะจัน เขาเรียกจันอะไรนะจันจันดับใช่ไหม
หาคุณจันมืด จันดับ
สิบห้าสิบแรมสิบห้าค่ำเขาเรียกจันอะไร เดือนดับป่ะ ไม่รู้น่าจะเป็นเดือนดับ
ประมาณ
เดือนมืดเดือนมืด
จันมืดเดือนมืดอืม
เดือนมืดอ่ะก็มาคือดวงจันทร์
ก็ก็มารอดเหรอครับ ก็มารอ
อืมเดือนมืด
ดวงจันทร์ก็มา
ก็มาก็มา
เขียนยากจังภาษาอาหรับ
ก็มาก็มา
เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวต่อต่อไปเราก็จะเขียนคล่องขึ้น
เดือนมืด บัดรุน บัดรุน
ภาษาอังกฤษกับภาษาไทยง่ายกว่า
บัดรุนบัดรีบัดรุนบัดรีต่างกันยังไงอาจารย์บัดรุนบัดรี
อะ บัจดี
เออมันมีชื่อบัดรุนเราชื่อใช้ตั้งชื่อบัดรุนได้ไหมฮะ
บาดัดไงใช่อาหรับชื่อบาดัดมีบาเดอร์
ผู้หญิงนะผู้หญิง
คนไทยเนี่ยถ้าผู้หญิงก็เรียกบันเดอรี่อ่ะ
บัดรีมียาด้วยเหรอฮะ
อ่าบันเดอรี่อ่ะ
อ๋อที่จะไปเรียนไปหมด
เป็นชื่อแบบค่อนข้างจะแบบ
บัดรี
บ้านนอกหน่อย
เหรอเออ
ใครชื่อบันเดอรี่ยะเนี่ยอาหรับบอกพวกบ้านนอก
เป็นนอกด้วย
บันเดอรี่อ่ะ ชื่อแบบอะไรนะอย่างกับบาคีตา ฮะ มีไหมพอดีกันนะ
อืมดูพ่อ
บาคีตา บาคีตา
บัดรี
บันเดอรี่อ่ะ ฮะ บันเดอรี่ยะ ตรงเลยถ้าบันเดอรี่ยะก็คือคุณจันเพน ใช่ป่ะ
วันเป็น
<laughs> คุณวันเพนวันเพน บันเดอรี่ยะ
ชื่อมันนอก แต่เยอะเกิน โรมา โยนโรมา
อ่าเปิดไปหน้าสามสิบสี่ไปดูเนี่ยหรอ
หน้าตาเป็นสีหน้าตาเป็นไงก็ไม่รู้
นี่อะไร จำดี ที่เขียนบอก
จำ
กล่าว ต้องดูตามเลขไว้
อ่าดูข้อข้อแปดนะข้อแปดตัมรีนน ฟิลอิอรอบแบบฝึกหัดในการอิอรอบ
บอกตำแหน่ง
อ่าดูอิอรอบ นะวันนั้นบอกแล้วว่าที่สุดเลยของการเรียนนะฮูก็คือการรู้จักการอะไร
เยอะหรอ
อิอรอบรู้ว่านี่คือตัวอะไรมันอยู่ในตำแหน่งอะไรเมื่อเรารู้ตำแหน่งเราสามารถจะอ่านได้เป็นไง โดยไม่ต้องอะไร ไม่ต้องให้ใครมาใส่สระให้เราอ่านหนังสือได้เลย อีกหน่อยหนังสือห้องนี้มีเป็นตู้เลยเนี่ย หยิบมาอ่านได้เลยเปิดมากับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮ์วะศ็อลลัลลอฮุอะลารอซูลิลลาห์มาชาอัลลอฮ์
อาจารย์คะ
มาขึ้นคุตบะห์เลยฮะ
มันหกสิบแล้วนะคะ จะได้อีกกี่ปี
ไม่เป็นไรใช่ไหม
อ่านแบบมีบาเรตให้ได้ก่อน
การเรียนนี่มีบารักัตมีความรู้แล้วก็อะไรได้ผลบุญมหาศาล
ยังไม่รู้เลย
มาลาอิกัตมาลาอิกัตนี่เป็นไงกระพือปีก
อาจารย์ต้องสอนสอนเลขหนึ่งเลขสอง
ด้วยอะไรความพอใจแสดงความพอใจกับคนที่เป็นไงออกไปศึกษาหาความรู้
เดี๋ยวต้องไปท่องเลขหนึ่งเลขสองก่อนยังเปิดหน้าไม่ถูกเลยจ้า
นู นูซะ นูซะ นู
อ่าประโยคที่หนึ่งก็มีตัวอย่างดูนามูซัด
แหวนล่ะ สามสี่ฮะสามสี่
นามูซัดก็คือเป็น
สามสามสี่
เป็น sample นะนะ
อืม
เป็นตัวอย่างให้ดูอ่ะ
sample อาจารย์ดีอาจารย์บอกด้วย
นูนเนาะ
อ่าฮะ
จะได้จำง่าย
ฮามาลัลจามาลุอัลฮะตบะอ่ะเมื่อกี้
หามา
ครูบอกแล้วคำว่าจามัลกับจุมัล
หามาเราจะมา
เมื่อกี้จุมละตุนจุมละเป็นประโยคหนึ่งถ้าหลายๆประโยคจูอะไรจูมาลุน หลายๆประโยคแต่ถ้าจามาลุน
ประโยคนั้น
อูด จิมาลนะ แต่ว่าถ้าชื่อจามาลล่ะ
อย่างไร นั่นแปลว่า
จามาลแปลว่าอะไร จามาล จามีลุน
สวย
จามีลุนจามาลุนจามีละตุน มีใครชื่อจามีละ ผู้ชายชื่อจามาล
เยอะ
หรือชื่อจามีลก็ได้แปลว่าสวยถ้าผู้ชายก็เป็นไง
หล่อ
ผู้ชายก็หล่อ จากนี้ผู้ชายก็เป็นไงได้
อย่างนี้
อ่ามาเดี๋ยวนี้ผู้ชายสวยหมดแล้ว
แปลว่าสวย
ใช่ไหม เดินตัวตรงแต่ก้นไม่ค่อยตรงเท่าไหร่
สวยอาจารย์ผู้ชายสวย
เยอะมาก จามีลุน จามาลคือความอะไรความสวยงาม
นี่อะไรนะ อาจารย์บอกว่าอะไร
ความสวยงาม ก็มีคำกลอนบอกว่าไงไลซัลจามาลุบิมิซรินวะอินรุดดีตบุรดา อินนัลจามาลมาอาดินุ วะมา วะมาวะมาอาดิรุเอารัสนะมัจดา
นูซะนูซะ นูซะอยู่ นู
สวยงามเนี่ยคำว่าสวยงามหล่อเนี่ยไม่ได้หมายความว่า เราใส่เสื้อผ้าสวยงามถึงแม้จะใส่เสื้อบุรดาเสื้อคลุม นะใส่เสื้อครุยมาก็ตาม <laughs> ไม่ใช่
แล้วที่รู้อะไร
แต่ว่าจามาเนี่ยเป็นไงมาอาดิ
เชื่อม
มันเป็นเอ่อมันเป็น
นู
เอ่อความคุณงามความดีที่อยู่ในตัวของคน
นูไหมอ่านนูไหมมีมีไหม มีไหม
นะ
สวยจากภายใน
ใช่
สวยภายนอก
สวยสวยจากภายใน
เอ็นเก
ไอ้ว่า
รู รูเหรอ
อินนัลจามาละ
รูซะ
นะจามาลุลอิลวัลอะดับมาชาอัลลอฮ์
อาจารย์ข้างข้างหน้าเกณฑ์หรืออะไรฮะตรงเลขหนึ่งนะฮะ
ไหนฮะ
ตัวเลขหนึ่งอาจารย์
นู่นนู่นนู่น
นู
นามูซัช
นะมูเหรอฮะ
อ่านามู
นะมูซักนะฮะซะจา
นามูซัช
ซะจู
อ่านามูซะจูนามูซะจุน จำเป็นนามาดิจู
แปลว่าอะไรครับคำนี้
ตัวอย่างตัวอย่าง
อ้าวตัวอย่างเลย
ตัวอย่าง sample เป็น sample example
ตัวอย่าง
ไม่เห็นเหมือนเขียนของอาจารย์เลย
ตัวอย่างหลายตัวอย่างหลาย
นะ
ในนี้ไม่เห็นเขียนเลย
คำนะฮะ
ไหนอ่ะ ไม่มีนามูซัสไหมอ่ะ
มีแต่อันเนี้ยบัว
อัมซิละมีตัวอย่างไหม
นามูซัสไหม
ค่ะไม่มี
นี่ ตัวอย่างไหม
นูนอยู่ข้างหน้าเนี่ย
อัลอัมซิละ
นั่นนั่นน่ะ ดอมมาน่ะของมีมเขา
อ๋อหัวหัวเนี่ยนะ
นูนน่ะหน้าน่ะเขาไม่ใส่มาให้
อ๋อ เพราะว่ามันหายไปในตัว
นามูซัสนามา
ตัวคือเริ่มต้น
อัมซิละตัวอย่างนี่อาจารย์ต่างกับอัลอัมซิละยังไงครับคำนี้
ไม่ต่างกันไม่ต่างกัน
ใช้จะใช้คำไหนก็ได้นะฮะ
ใช่ เขาเขามีความหลากหลาย
ต้องการให้เรารู้
ใช่ภาษาอาหรับเนี่ยมีเป็นคำเป็นภาษาที่รวย
อืม
รวยคำนะใครที่เรียนพวก ไวยากรณ์จะรู้นะหรือว่าเรียนพวกสาย สายภาษาเนี่ย ศิลปศาสตร์เนี่ยนะ ภาษาศาสตร์เนี่ยจะจะรู้เลยว่าภาษาอาหรับเป็นคำที่รวยมาก นะโดยเฉพาะพวกที่เป็น เกี่ยวกับพวกเสือพวกสัตว์ต่างๆเนี่ยสิงโตม้าเนี่ยเยอะมาก นะจะมีคำที่แบบแปลว่าม้าเนี่ยหลายหลายคำ ตอนนี้กูยังนึกไม่ออก <laughs> มีตัวอะไรบ้างต้องเจอถึงจะนึกออก
บูร็อกแปลว่าม้าหรือเปล่าคะอาจารย์
ซอไฟ
ใช่
บุรอก
บูร็อกแปลว่าม้า
ไม่ใช่บุรอกเนี่ยเป็นครึ่งครึ่งม้า
กันแยก
เออครึ่งล่อ
ก็
คือคือลักษณะมันเนี่ย
ล่อ
ใหญ่ใหญ่กว่าล่อเอ้ยใหญ่กว่าลาแต่ว่าเล็กกว่าล่อ
มันจะมันเหมือนกันใช่แต่นี่มันมัน เหมือนกันนะแต่ ชื่อเหมือนกัน
ไอ้เล็กกว่าม้า
ล่อ ล่อล่อ ล่อคืออะไร
ล่อก็ลูกของลานะจ๊ะ
ลากับมาผสมกัน
ล่อนี่คือลากับม้าผสมกัน
เออ
แล้วบูรอกเนี่ย ในฮะดีษเนี่ยบอกว่าตัวมันเนี่ยใหญ่ คือใหญ่กว่าลานิดนึงแต่ก็ไม่ถึงกับบุไม่ถึงกับล่อนะคือไม่ถึง
เป็นคนละพันเลยนะ
คล้ายๆกัน แต่บุรอกนี่ไม่เกี่ยวบุรอกเนี่ยเป็นพาหนะเป็นเป็นสัตว์ที่อัลเลาะห์ตะอาลา ให้บรรดาอัมบิยะห์ทั้งหลายได้ได้ใช้
แต่แต่ไม่ไม่ใช่หมายถึงม้าไม่ใช่ตัวแทนม้า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
บูร็อกก็คือบูร็อก
ใช่แล้วก็ที่มาขายกันพวกอินเดียสปอร์ตแปะข้างฝากันตัวเป็นม้าหน้าเป็นสาวสวย ไม่ใช่เลย แล้วบุรอกมีความเร็วมาก นะเรียกว่า แค่ความเร็วนี่แค่ต้นฟะตุไอน์คือแค่พริบตา ก้าวหนึ่งย่างก้าวเดียวนะหนึ่งย่างก้าวพริบตาพริบตา
แต่ว่าก็สวยนะในรูป ที่หน้า
ไม่มีไม่มีรูปพรรณสันฐาน
อ่า หน้าสวยแบบอินเดียไงอินเดียทำหน้า
ใช่
เออ
ไม่สวย
ม้าแบบอินเดีย
อาจารย์สอนก็บอกว่าถ้ามาอาจารย์เป็นทำ
จินตนาการได้ไหมอาจารย์
อาจารย์สอนมาก่อน
ใคร
หน้าสวยอาจารย์
ช่างพูดเองอะจริงอ่ะเอาอูดุบิลลา
สวย
ถอนถอน
เขาบอกหน้าสวยตัวเป็นม้ามาแปะ
อ่า
ใช่ใช่เคยพูดแต่ว่าไม่ถึงขนาดเอาเป็นภรรยาเลยนะ โอ้โห
บอกสวยไง
สวยสวย
ชอบคนสวย
บุรอกนี่ในคืนที่ที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเดินทางไปอิสรอวัลมิอรอจ อิสรอก็คือการเดินทางจากไบตุลจากจากอะไรจากมักกะไปสู่อะไร สู่ไบตุลมักดิส จากไบตุลมักดิสก็ขึ้นไปมิอรอจ นะขึ้นไปฟ้าชั้นที่หนึ่งก็ไปเจอท่านนบีอะไรท่านนบีอาดัมฟ้าชั้นที่สองก็ไปเจอท่านนบีอะไร
จานมันไม่เห็นลอยเลยค่ะหิน
นบียูซุฟกับท่านนบีอีซา นะ
หินมันไม่เห็นลอยเลย
ไม่ลอยหินไม่ลอย
อ่า
ก็ไปอ้างว่าหินเนี่ยลอยตามไป
ก็นั่นน่ะดิไปดูแล้วไม่เห็นมันลอยเลยอาจารย์
ไม่ลอย ต้องตั้งอยู่แหละ
แต่เขาทำ เขาทำข้อไว้แต่มันคล้ายๆกับแบบมันจะเป็นชะเง้อออกมา
เป็นเรื่องปรัมปราอ้างว่าหินนี่จะลอยตามบุรอกไปอยากจะไปด้วยแต่ว่าไม่ได้ไปก็เลยตกอยู่ที่เก่า แล้วไม่ลอยอ่ะหินลอย
แต่มันไม่ได้อยู่ที่พื้นนะคะมันชะเง้อคล้ายๆกับเป็นชะโงกออกมาอย่างนี้นะคะแล้วก็ก็จะมีข้างล่าง
เขาก็อ้างว่าตรงนั้นแหละเป็นเป็นก้อนเป็นเป็นเป็นสุดท้ายที่บุรอกเหยียบแล้วก็ ขึ้นสู่อะไรขึ้นสู่ ฟากฟ้า
ที่เขาทำเป็นโดมทองครอบเอาไว้
อ่าแล้วก็นบีไปก็ด้วยร่างกายและวิญญาณนะไม่ได้ไปแต่วิญญาณบางคนบอกว่านบีหลับฝันไปไม่ใช่ เพราะนบีเห็นอะไรหลายอย่าง แล้วนบีก็ไปรับละหมาดขึ้นไปชั้นฟ้าทุกชั้นเลยไปเจอท่านนบีมูซานบีเอ่อนบีมูซาชั้นที่หกชั้นที่เจ็ดสุดท้ายนบีอิบรอฮีม นั่งพิงประตูสวรรค์อยู่
แต่เขามีแต่เขามีเป็นที่รู้เป็นหินนะคะแล้วก็มีเป็นหินถ่วงคล้ายกับแบบตรงจุดนี้เป็นเป็นที่บุร็อก
มันไม่แน่หรอกไม่แน่ไม่แน่
ที่เขาบอกที่เขาพาไปดู
เป็นเป็นเรื่องค่อนข้างจะไม่ค่อยชัดเจน นะไม่ชัดเจนไม่ต้องไปใส่ใจเพราะส่วนส่วนมากทีว่าอย่างนั้นแต่ว่าจริงๆประวัติศาสตร์ไม่ได้บันทึกเอาไว้เป็นเรื่องที่ จะไม่รู้ก็ไม่มีปัญหาอะไรไม่บาปรู้ก็ไม่ได้บุญ ไม่รู้ก็ไม่บาปไม่มีอะไร อย่างกับเรื่องนบีนัวเนี่ยจะมาเถียงกันนบีนัวใช้ไม้อะไรทำเรือไม่สักบอกไม่เต็ง หรือบอกไอ้ไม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 ้แดง ไม่มีปัญหาอะไร เห็นไหม
ตอนนี้กลายตอนนี้กลายเป็นไม้เป็นหินแล้ว
ก็เรียก เขาบอกอัลอิลมุบิฮิลายัมฟะ วัลญะฮลุบิฮิลายะดุรรู้ก็ไม่ได้บุญ ไม่รู้ก็ไม่บาป ด้วยเหตุนี้เองเรื่องต่างๆเหล่านี้บางเรื่องอัลเลาะห์ตะอาลาไม่ได้เล่าละเอียด โอ้ถ้าเล่าละเอียดแล้วก็ประวัติศาสตร์เป็นไงกุรอานคงจะหนานี่แหละ นะทุกเรื่องต้องละเอียดหมดเลยไม่ใช่เอาแค่อิบเราะห์ หลักใจความสำคัญเท่านั้นแหละนะ
แต่แต่ที่ที่ไปที่สงสัยอยู่ที่นึงก็คือเขาจะทำ